สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง MW TH นะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าเรือ RF Storm นะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูอาวุธกันก่อนเลยนะครับ อาวุธนะครับที่ผมใส่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ
Wow.
อันดับแรกนะครับ ให้เราปล่อยเครื่องบินนะครับ ที่ไว้โจมตีเครื่องบินนะครับ ไปสำรวจก่อนนะครับ หรือเปิด map ก่อนนะครับ เพื่อให้รู้นะครับ ว่าตำแหน่งเรือต่างๆนะครับ อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็กำจัดเครื่องบินไปด้วยนะครับ พยายามจัดการเครื่องบินก่อนนะครับ เพราะเครื่องบินนะครับ ก็สามารถจมเรือเราได้นะครับ ถ้าหากมีหลายลำเกินไปนะครับ ก็เสียของเรือ RF Storm นะครับ ก็คืออ่าพวกเครื่องป้องกันทางอากาศนะครับ มีไม่ค่อยเยอะนะครับ มีแค่เครื่องป้องกันทางอากาศ เอส สี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้าเราเล่นเครื่องบินนะครับ ที่ไว้ยิงเครื่องบินนะครับ ว่าจะไม่ได้ damage นะครับนะครับ เพราะ RF Storm นะครับ มีปืนยิงอัตโนมัติอยู่นะครับ หรือ Auto Cannon นะครับ ที่สามารถสร้าง damage ได้เองนะครับ เราลองสังเกตนะครับว่า bot ทีมเรานะครับ หายไปแล้วนะครับสองลำนะครับ ที่เรารอ bot นะครับให้หายไปก่อนนะครับ เนื่องจากเราจะได้สร้าง damage ได้เต็มที่นะครับ คราวนี้นะครับก็ถึงเวลานะครับที่พระเอกของเรานะครับ
Wow.
จะได้ออกโรงแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับมาปล่อยเครื่องบินจู่โจมไปก่อนเลยนะครับ ต่อด้วยพระเอกของเรานะครับ
Wow.
ตอนนี้นะครับพระเอกของเรานะครับ ก็ได้ออกโรงแล้วนะครับ พยายามยิงเรือบรรทุกเครื่องบินก่อนเลยนะครับ เพราะตอนนี้นะครับก็เหลือเรือบรรทุกเครื่องบินสามลำนะครับ เราจะยิงเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ อย่างละครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็สลับกันไปนะครับ เพื่อจะไม่ให้เรือจมเร็วเกินไปนะครับ เพื่อจะเลี้ยงค่า damage ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่ง damage เยอะเงินเราก็ยิ่งได้เยอะเหมือนกันนะครับ ใครนะครับที่ซื้อ RF Storm มานะครับ พยายามเล่นเครื่องบินลำนี้นะครับ เพราะเครื่องบินลำนี้นะครับ สามารถเล่นระยะไกลได้นะครับ เมื่อเราเจอริมนะครับ หรือจรวดนะครับที่ยิงเครื่องบินได้นะครับ เราก็สามารถกลับฐานได้ไวกว่าเครื่องบินอื่นนะครับ เพราะลดอัตราที่เราเข้าใกล้เรือเกินไปนะครับ ถ้าเป็นเครื่องบินลำอื่นนะครับ
Wow.
ต้องไปทิ้งระเบิดตรงเรือนะครับ โอกาสที่เราโดนสอยนะครับ ก็มีเยอะกว่า PAK นะครับ มีทั้งจรวดนะครับ แล้วก็ไซคอนนะครับ ที่ถึงเป้าหมายไวมากนะครับ แล้วก็มีนิวเคลียร์แค่ลูกเดียวนะครับ ส่วนมากนิวเคลียร์ก็ไม่ค่อยได้ยิงอยู่แล้วนะครับ แค่ใช้สามอาวุธนี้ก็สร้าง damage ได้เยอะแล้วนะครับ ถ้าใครอยากให้รีวิวเครื่องบิน RF Storm นะครับสามลำนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองมาทำให้นะครับ สังเกตตรงค่า damage นะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าแล้วนะครับ ก็ถือว่าทำ damage ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เรือยังอยู่สามลำนะครับ เราพยายามเลี้ยง damage อยู่นะครับ ให้เราดูลำที่มีเลือดเยอะก่อนนะครับ แล้วก็ไปถล่มลำนั้นเลยนะครับ เพื่อจะสร้าง damage นะครับ ให้ทันเวลาด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เหลือสามลำนะครับ เวลาเหลือแค่ห้านาทีนะครับ จะทำได้หรือไม่นะครับ damage สองล้านนะครับ จะถึงหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ ยังไงครับกรรไกรครับผ้าไหมครับวิธีทิ้งระเบิดนะครับหรือนิวเคลียร์นะครับให้เราจะรอเครื่องบินนะครับแล้วก็ทิ้งระเบิดได้เลยนะครับถ้าเราไม่จะรอนะครับเวลาที่เราทิ้งระเบิดนะครับระเบิดของเรานะครับจะไม่ลงที่เรือนะครับจะลงน้ำแทนนะครับตอนนี้นะครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน นะครับ พยายามคำนวณเลือดของเราด้วยนะครับถ้าเราอยู่ไกลนะครับพยายามคำนวณเลือดให้ดีนะครับว่าเราจะไปถึงเรือหรือเติมเลือดของเราทันหรือเปล่านะครับถ้าเราเลือดเหลือน้อยนะครับต้องกลับแล้วนะครับถ้าปล่อยให้เลือดเหลือน้อยเกินไปนะครับโอกาสที่เราถึงเรือนะครับก็จะน้อยมากนะครับเพราะบางทีนะครับอาจจะมีเครื่องบินตามมานะครับก็สอยเราร่วงได้นะครับเป็นเครื่องบินใหญ่ก็ตามนะครับก็สามารถโดนสอยได้เหมือนกันนะครับสอยร่วงเหมือนมะม่วงสุกคาต้นเลยนะครับ
Wow.
ตอนนี้นะครับ damage หนึ่งล้านนะครับก็ผ่านไปด้วยดีนะครับแล้วก็เหลือสามลำเหมือนเดิมนะครับแต่อีกลำหนึ่งนะครับใกล้จะจมนะครับแต่ไม่จมนะครับยังไงครับใส่ต่อไม่รอแล้วนะ มาลุ้นกันนะครับ damage สองล้านนะครับกับเวลาสี่นาทีนะครับจะถึงหรือเปล่านะครับสองล้าน damage นะครับตอนนี้นะครับพูดง่ายๆเลยนะครับก็คือสามรุมหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินสามลำนะครับรุมลำเดียวนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของเครื่องบินลำนี้นะครับก็คือมีจรวดนะครับที่สามารถควบคุมทิศทางได้นะครับหรือ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับที่สามารถควบคุมทิศทางได้นะครับ เวลานะครับที่เรายิงไม่โดนนะครับหรือว่ายิงไปแล้วนะครับแต่เรือยังไม่ออกมานะครับให้เรายิงขึ้นฟ้าก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เราค่อยเล็งเป้าหมายไปที่เรือนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะเดินเรือกันเลยนะครับเพื่อให้เราเติมกระสุนหรือเติมเลือดของเครื่องบินได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเหลือสองลำแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินเรือมาแล้วนะครับแล้วก็ปล่อย เอฟ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เลยนะครับ เพื่อช่วยโจมตีด้วยนะครับเพราะเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ปล่อยเครื่องบินนะครับหรือเครื่องบินจู่โจมนะครับ โอกาสที่เราทำ damage ได้สองล้านนะครับก็น้อยมากนะครับ ก็พยายามมาทำค่า damage ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็โจมตีไป รัวๆเลยนะครับเหมือนข้าวคั่วในกระทะเลยนะครับ ยังไงครับล้านสี่ผ่านไปครับไวเหมือนโกหกครับ ยังไงครับไม่ยอมนะครับล้านห้าแล้วนะครับ เอฟ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับจะบางหน่อยนะครับแต่ damage ถือว่าแรงเลยนะครับ
Wow.
โอ้พระเจ้าจอร์จ ดูมสวยงามตามท้องเรื่องเรียบร้อยกลายเป็นโกโก้คันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมี เอฟ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับที่สามารถทำ damage ได้เยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับก็รอ reload อยู่นะครับ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับก็มีตอร์ปิโดด้วยนะครับสามารถจัดการเรือดำน้ำได้นะครับกำลังรอ reload อยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ยิง อาร์ ยู เอ็ม ไปก่อนเลยนะครับหรือปืนยิงลูกระเบิดไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ ถ้าใครจะเล่นโหมดออนไลน์นะครับ แนะนำใส่ missile เป็นริมดีกว่านะครับ เพราะเวลาเจอเครื่องบิน RF Storm เหมือนกันนะครับ หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ เราก็สอยเขาได้ก่อนนะครับ ล้านเจ็ดล้านแปดแล้วนะครับ damage ตอนนี้นะครับ ยังไงครับ กันไกลครับ ผ้าไหมครับ อะไรครับ ที่ไหนครับ เมื่อไหร่ครับ อย่างไรครับ ตอนนี้นะครับก็เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ใครจะอยู่ใครจะจมนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ผมเอา เอฟ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ไปทำ damage นะครับ เพื่อให้ถึง สองล้าน damage นะครับ เพราะเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ ผมขี่ชนแท่นน้ำมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงครับล้านเก้าครับ ยังไงครับสองล้านถึงไหมครับ ถึง เอฟ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ จะบางหน่อยนะครับ แต่มีความคล่องตัวสูงมากนะครับ สามารถควบคุมนะครับได้ง่ายอยู่นะครับสำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับ ยังไงครับอีก สองหมื่นนะครับ ขออีก สองหมื่นนะครับ ยังไงครับ จะถึงไหมครับ ยังไงครับ สวยครับ สองล้านแล้วนะครับ ยังไงครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตอนนี้นะครับ ต่างคนต่างบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะครับ ใครจะอยู่ก็จะจมนะครับ ผมจะพยายามไม่อัพเลือดนะครับ ยังไงครับ มาดูกันนะครับ ใครจะอยู่ใครจะจมนะครับ ตอนนี้ สองล้านนะครับ เจ็ดหมื่นแล้วนะครับ สองล้านหนึ่งแสนถึงไหมนะครับ มาดูกันนะครับ ยังไงครับ จะจมไหมจมครับ จะจมหรือเราจะจมก่อนนะครับ แคปรูปไปที่ระลึกก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม แคปหมู
Wow.
เรียบร้อยครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สองล้านหนึ่งแสนนะครับ เก็บเรือสี่ลำนะครับ อี เอ็กซ์ พี สี่หมื่นกว่านะครับ ก็โอเคเลยนะครับ